สบายดีสวัสดีสุกูสุคนเนาะ พ้อกับคือเก่ากับเขยหล่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ลงมาขวัดสางพี่น้อง ขวัดสาง ไว้เฮ็ดน้ำกินเนาะ เขยหล่าก็ ขวัดยังบ่แล้วดอกพี่น้องแต่ว่า ขอตัวขึ้นมาหาเบิ่งเห็ดก่อน เพื่อสิเห็นเนาะ แล้วก็เห็นแล้วพี่น้องนี่ นี่พี่น้องโอ้ยอยากพ่อนใส่เด้พี่น้องอยากพ่อนใส่อยากพ่อนใส่ งามๆเลยพี่น้องเห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากหรือว่าเห็ดกอป้าดโต งามคักงามคักพี่น้องนี่ กดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้องเห็ดกอเห็ดกอ บ่ได้เอาแนวมาใส่ซ้ำพี่น้องเอ้ย ห้องมาควัดสางเนาะ อืมถุงยางก็บ่มี ต้องใส่หมวกนี่นะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้องใส่หมวกเลยนี่ อึ๊บนี่ใส่หมวกไปเลย นี่พ่อพี่น้องโอ้หมาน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  เอาไปตำปน เอาไปเฮ็ดแจ่วพี่พี่น้องพี่โอ้ เป็นดอกพูงเพเวิงเลย อืมคักคักคัก หาเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง เห็ดก่อออกแล้วเนาะหานอะไร เห็นอีกแล้วพี่น้อง นี่ต้องหาเบิ่งดีๆเด้อ ใบตองปกไว้ มีแต่ดอกงามๆเลยปาโต นี่ เอาไปป่นพี่น้องเอ้ยคำลายก็แกง คำมันหน่อยก็ตำน้ำพริก ป่น มัน ตอกแสงแดด เดี๋ยวเขาบ่ค่อยอยากเห็นปานใด มันแสงแดดแห้ง มื้อนี้ดอแดดออกเต็มที่เลย เว้าก็ผิดๆถูกๆพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัย ปาดพี่น้อง ดอกนี่อย่างใหญ่เลย อืม งามคักเลยดอกนี่ โอ้ย ดอกยังไง
มีแนวสิให้พี่น้องเบิ่ง เก็บให้สวยๆด้วยหนู
ว้าพี่น้องนี่พี่น้อง อืมสามสี่ดอก งามๆเลย
มันใช่แล้ว
พี่น้อง
มันคือเรื่องจริง
ได้หลายเติบเลยพี่น้อง ไปพี่น้องไป เลาะอีกก็เลาะอีก เลี้ยวหานำกันพี่น้องเลี้ยวหานำกัน เนาะหลายคน จังเห็น ป่าก็หกหกแน่ เห็ดหยังนะ โอ้เห็ดผีเบื่อ เห็นอีกแล้วพี่น้อง ดอกงามเลย ดอกยังงามเลยพี่น้อง นี่ โอ้คันบ่เลียวเบิ่งคักบ่เห็นเด้ นี่ ปาโต ดอกงามขนาดเลย กดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้องนี่ งามขนาด นี่พี่น้อง งามแท้งามว่า ปึ๊บนาน งามมะลิ หอมหอม ใช่ ได้หลายเติบเลยดิ มาวัดสร้างก็เลยบ่ได้เอาหยังมาคิดว่าสิบ่มีนี่พี่น้อง ได้หลายเติบเลย คิดว่าเฮ็ดบ่มีเฮ็ดออก เพราะว่าเกี่ยวเขาเลยเนาะ พายังออกอยู่ แสดงว่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด หมดเฮ็ดอันนี้ไปนี่นาสิ เฮ็ดปวกออก นี่พี่น้องได้หลายอยู่ เดี๋ยวสิไปเบิ่งอีกพังหนึ่งอีกเนาะ มันออกอยู่สองพัง ลุงกับ เบาไข่บ่เฮ็ดอยู่ ก็หลายก็ก็พักไป ใกล้สิแล้วแล้วลุง ใกล้สิเสร็จแล้วบ่ ยังบ่ใกล้เลย
สวัสดีครับ
อยู่ใช้ตะไคร้เว้านะเฮ็ดมาเฮ็ดออกนะ
ไม่ใช่
แถวป่าย่างนี้
ไม่รู้
ได้มาหกเจ็ดดอก
แน่นอนไหม
ใช่
ใช่นี่ไง เอาใส่ใส่นี่เอาออกดูยังอะนะ
อะไร
คู่นี่ เอาออกดู
เนี่ย
มันเข่าบ่
ไม่ใช่
เอาออกโลดถุงมา เออ เดี๋ยวชีเห็ดเข้าไปไว้เดี๋ยวมันแตก
คืออะไร
เห็ดนี่ไง
นอ
หมานบ่
ไปเอามาจากไหน
โอ้มันสิอึดอย่างเห็ดนะ
เราจะกินอันนี้
เอาแล้วแหละ
ของใครอ่ะ
ผมไม่รู้
พ่อของใคร
นี่พี่น้อง ได้พอดีปน ในใช้หมองเอาคืนนี่นะ
นะคือกองมันหายไปเอาเห็นนะเขาเก็บกองมัน
มันย่างอยู่บ่แถวดิน
จากแล้วผมเห็นเจ้าอันนั้นก็เรียกไปกับป้าทหาร
อ๋อ ไปพี่น้องขึ้นไปเบิ่งก่อนจังสิลงมาเห็ด
ไปด้วย
ลงแล้วเปล่าไม่เหลือ
ยังลง
เงินลงมา
มันเจิน
มุนสะกดจบ ไปเอาที่ไหนอ่ะ
เมื่อกี้เนี้ย นู่นฝั่งนู่นไง ต้นต้นยาง
แล้วอีกที่หนึ่งอ่ะ
นี่แหละจะมาดูอยู่มันจะมีไหม
โอ้อีแบ๊พวกนี้มันจะข้ามห้วยไปแน่นอน ตอนนั้นไปมันมันนั้น ที่หนูมาแล้วแพะมันข้ามห้วยไปเนาะ
ดู
แล้วมันไปอยู่ตรงนา
ข้าวขนทั้งหมดนั่นแหละ แต่คนที่เรา เราบางวันเมื่อกี้
คอนกับสิเจินบ่
ยับออกมาของบุหูที่ว่างเนาะ
เออ มันอยู่พี่ยังวะ มันอยู่กับเขตลักพี่
ของบุหู ของบุหูปากมันอยู่ใช้ระว่างไปห้วย พอขุดข้างล่างเจอลงเจอลงเจอลงน้ำลังที่มันจะ
โอ้ย ถ้าแม่นว่าตันตันนั้นห้วยนี่ก็อยู่เด้ ดิน
จะมันไล่มาแต่ใช่แต่ยาเนาะ
โอ้ มันหลายอีหลี
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อึ่งอะไรอึ่งทรายเหรอใช่ไหม
อืม
อืม
อึ่งทรายนั่นแหล้ว
เขียดทรายก็เขียดทรายที่
<laughs>
เนี่ยอึ่ง
อึ่งทรายที่ไหน
อึ่งทราย
อึ่งเอาไป
บ่เอารถเลยเจ้า
เอาไป
บ่
เอาไป
เขียดทรายไม่ใช่อึ่งทราย
มันคือ
อึ่งทรายบ่
ทรายเหรอ โอ้เสื้อเปื้อนหมดแล้ว
กลัวเพื่อนมาทำไม
ไม่ได้กลัวเปื้อนมันเปื้อน
สงสัยเห็ดน้ำหมากออกแล้วนี่แล้วเห็ดปวกสิออก
ว้าว
อะลี มันยังบ่ได้ยาเด้เดี๋ยวนี้
โหแท้เขาจะสิแล้ว
โอ้ยปีแล้วนี่เขาก็แนวนี้แล้ว เขาจนแล้วปีก่อนเห็นกระเต็กจนหนาว เห็ดยังออกเฉย คุมื้อนี้เห็ดมันก็ออกไปเรื่อยๆมันบ่ได้คือแต่กี้ ประมาณค่ำพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งแล้วสิแล้วนี่ เนาะ
วิทย์บ่บาทนี่นะ
บ่วิดดอก
บ่ บ่เจินติ
ประมาณนั้นแหละบ่าว
เกินไป
ใหญ่ใหญ่จัดบ่
ไปอีก ไปอีกนั่น
ดินตัวนี้สิเคลียร์ไปทางใดบัดนี้
นี่ก็ป้านี่รู้แหละ
ปะแนวนี้บ่
เอาไปใส่ต้องเอาไปดอก เอามันไปปีหน้าบ่ลงมาคือเก่า
เอาตัวเก่านี่บ่อยู่บ่ ขวัดสางต่อก่อนพี่น้อง
ขุดลง ขุดลงลง หักมันอยู่ตรง มันจะได้ต่อลักๆตรงนี้
คลิปนี้ก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง และประมาณตะเวนตกจากสีแล้วหรือบ่ เพื่อสนำใสเพื่อจะกินได้
ตัวบอกครับเขาก็เอาโตเอาเขาเห็น
พี่เพื่อสัตว์ น้ำยังไหลยังบริขาดว่างเลย ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าสบายด
ใบีไม้อะ ใบไม้ร่วง